เจอแหวนเก่าในห่อผ้า อธิษฐานถึงปู่ย่าขอให้แท้ ถ้าสมหวังจะทำบุญไป จะได้ทำบุญไหมไปลุ้นกัน
ซื้อเองไหมคะ หรือว่านานแล้ว
โอ้ย จักแต่ปู่ย่าตายายไหนไม่รู้
อ๋อ ค่ะ
เก็บบ้านยายบ้านยกใหม่ไปเห็นในหีบ
อ๋อ
ห่อผ้าไว้กระต้นม่อนแม่นนางกระบุญไปทิ้ง
ค่ะ
ก็เลยเอามาดูว่าแม่นไหม ก็ยังว่าเองก็ไม่รู้ เองก็ไม่ต้องทำ
มันก็แข็งแข็ง
จ้ะ
ปกติทองต้องนิ่มๆ ลงโดนน้ำกรดแล้วไม่หายค่ะ
โอ้
ให้สงสัยก่อนว่าอาจจะเป็นทอง น้ำหนักก่อนหลอม 8.38 นะคะ อันนี้น้ำหนักหลังหลอมนะคะ
คุณปู่คุณย่าให้มาตั้ง 90
คิดมาบ้างไหมคะว่าจะขายได้ไหม
ตอนแรกไม่รู้ดอกนาง ไม่รู้เรื่องสักอย่าง
เออ <laughs> เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่าเนาะ
เออ ได้แต่บอกปู่ย่าตายาย เออ ถ้าเป็นทองจริงจะขายจะเอาทำบุญให้ ก็ว่าแค่นี้ก็มาเลย
อ๋อ อันนี้ถ้าหนูให้ 10,000 ดีใจไหม
ก็ดีเมื่อ
นั่นไง
เราก็ไม่รู้ว่าเป็นของอะไรเนาะ
อันนี้จะขายได้เท่านี้นะคะ ได้ 24,000
โอ้ โมนาสาธุเลยแม่เอ้ย ฉันนึกว่าแต่ของปลอมเดี๋ยว <laughs> ไม่นึกว่าจะได้อย่างนี้หรอก
จินเฮงหลีรับซื้อทองทุกแบบทุกสภาพเลยนะ เงินนาคและแพลตินัมเราก็รับซื้อ มีหน้าร้านเปิดมา 60 ปีแล้ว อยู่ไกลส่งมาขายได้ค่ะ